โอ้ขนาดวันเดียวยังอันอ่ะ2 วันกันนะ
ปีนี้เน่า2 วันเน่าแล้วเน่าเน่าเฮ้ยเน่าหมู
โอ้อย่างมันเอาเป๊ะที่ไหนเนี่ย แล้วแต่ไผกันจะนักเริ่ม14แล้วจะห้องวันเนา2 วันโมโห คุณแม่มาถ่ายวิดีโอ
เอาวิดีโอกัน
มาโชว์เล้ากันสองหน้า เซลฟี่กับแม่ใหญ่ เกาะคาลำปางปีนา
มันไม่นะมันได้มามันแห่ไม่กำ
มันแหงไม่กำ
ข้าจะขอขอบคุณกับตะกี้เฮาเล่าปีนี้วันเล่าเล่าได้สองคนมาตัดกับ ความหมายของวันเนาคือว่าวันเล่ามาเฮือปากันออกไปเล่าหวนสงบสังเงียมเมียคู่อย่างคู่อันอย่ายากอย่าทำสีฮ้อนสีไม่อย่าได้เตรียมดาเข้าต้มเข้าถมสิ่งที่มันเหมาะสม
จะอู้กันจะหันก็เตรียมละขนมกับแม่ออโตลำถูกวันฮือจะเอาไปใส่บาตรแล้วข้อห้ามว่าจ้างก็จะมี บ่าวจีอู้กันบนหัน วันเนากับที่อู้ตามนั้นแบบเต้าโบราณวันเนาจะได้
เน่าหลายอย่างนะ ดีมันเน่าเนาะ
เป็นวันแต่งดาหอขนมจ๊อกเพื่อไอเขาบอกละเพื่อไอแก้ไข วันเนาวันเนาจะได้ตัวโอ้ขอยกมือไหว รางวัลก็บอกชื่อเสียง มาฝากเลี้ยงเป็นใบลอย
ตอนนั้นนอนมันยังก็ปวด
ขอบคุณเจ้าพ่อเลี้ยง
จะขอขอบคุณสำหรับของฝากกุญแจคำจากคำสอกำกล่าวเปิดเอามาเฮือด้วยความที่หามาเมตตาเราดูแล้ว ก็ลำดับลำดาผู้จบจากผ่านมาแท้ปีใหม่แล้วยามก็มาเยอะมาแอวขอได้กินแก้ว
ว่าอันใดที่อันใดก็เกิดขอให้เกิดกับทุกท่านนะเจ้า วันเน่าอู้แล้วก็เจ้าอย่ามาตุกใจ อย่าอีจะยากจะใดละสักเองป้อใจไอ้ชอบอู้คำหยาบละหูเว้นละโตดไว้เฮีย สาวจีจะดักกำปาก วันเน่าห้ามอู้คำหยาบถ้านินทาเล่าวันไผไหนคนใด
ไอ้ปากฟ้า มาด่าไปจะเตือนตะกี้ออกปากมาด่าเจ็บเตือนเลย
โอ้ อย่าไปยากอ้ายอ้ายเอ๋ย ถ้าคน มันนั่งหันอู้กำยาก็จะยกมือตามตามที่แก้ไข
ลูกหาเอิ้นหากันได้เด้อ ตัวที่เดี๋ยวจะมาลงทะเบียน โชคดีนะครับเด้อโชคดีโชคดีครับ โชคดี
แล้วพี่ไก่นะมั้ม
ตั้งใจเรียนเป่าที่อเมริกาจ้ะ
ไปลูกไอ้ชุดมาแล้วชุดลูก
Take a picture. Smile. ยิ้มยิ้ม
ไม้ทำไมได้ดู
ใช่ เดี๋ยวก็ยิ้ม
ว่าไม้เขาเร็ว
ได้
กับพี่น้องมากันมาหลายบ้านหลายจังหวัดแถวรัสเวกัสมารัฐอเมริกา มาหลายที่นักหนาขอบคุณอา พี่น้องเหนือใต้ มาจากเมืองลาวเวียงจันทน์เป็นสายสัมพันธ์กับเมืองเชียงใหม่ เมื่อสมัยลืมอ่อนก่อนไทยหายาเจียง มันม่วนนี้
สมัยล้านนากับสมัยล้านจังจะยกขึ้นอ่างจะยกขึ้นสาศิลปะปืนบ้านล้านนาเมือง12ปันนาเขตกะล้านจัง เขตละปะทำอะไรวันนี้พี่ไอเปิ้นห้องพญาวันน้องก็ห้องพญาวันแต่เปิ้นจะยากอะหยังกันจะบอกไว้
อ๋อยากอย่างก็ยากเพราะอะไร
เอ๊ะเจ้า
เพราะว่าเป็นพญาของตึงมดตึงวันมีวันพญาวันนี้เป็นวันเอกคนใดไข่ห้ามคนใดไข่เฮียนคนใดไข่เพียนจะเอาคาถามาเสกเพราะว่าวันนี้วันอนันต์อเนกมันเป็นวันวิเศษมง
เป็นวันพญาของถึง3 วันเนี่ยเนาะ
แม่แล้ว
อ๋อเป็นห้องพญาวัน
พ่อกับป้ากันได้แต่งห้างขานเข้าเพื่อได้มารับเครื่องพัตตาหารเอาหาดวงวิญญาณพ่อแม่แต่เก่า
อ๋อบางคนไปตามขังเข้า
แม่นแล้ว
อ๋อ
ถือว่าเป็นวันดีที่สุด
เมื่อพญาวันมากับพวกเขาไปตานขันเข้าว่าใส่บาตรต้อยกัน ไปวัดทำบุญให้มันงามประเพณีโบราณละตามแบบกับบักเก่า บางห้องใส่ชุดแบบพื้นเมืองกันกุ้งรุ่งเรืองโอกันแต่เล่า
ครับ
ห่มสบายปาดมาอย่างข้าเจ้าชุบดอกกับมะลิกลิ่นหอมเย็นดี
เออ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยงามไปวัดไปมา
อย่างน้องสีพันนี่ได้ก่อน
เออได้อยู่แต่ใครตุ้ยไปหน่อย
อ๋อ ใช่ใช่อันนั้นเปิดปากเกลียวกันลูก
เอวเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่นั่งบนเทินก็ได้นะ
สวัสดีเจ้าฮะเดี๋ยวก่อน
นั่งบนเทินก็ได้
อ๋อ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันเนี้ยเชิญนั่งบนเทินก็ได้ครับไม่เป็นยัง
อ๋อนั่
นั่งบน
งบนเทินนี่เป็นอะไรอ่ะ
เชิญนั่งบนเตินเทินนะ เออนะ
ใจไอ้
ครับผมครับนั่งได้
นั่งบนเตือนก็ว่าเตือนกับเทินวันน้อยพี่นะจากที่ไหนเจ้า
โอ้ อยู่บ้านเฮาเนี่ยครับ
บ้าน โอ้
อ๋อ
พี่น้องแคนาดา
ครับมันมีครอบครัวอยู่แคนาดาแต่ก็เป็นคนเมืองนี่แหละ ครับผมโอ้แล้วจะปิ๊กมาไหนครับ
เอ๊จะไปอู้กับเสียงเข้ากล้องไปฮะ
แล้วจะปิ๊กมาไหนครับ พี่ไหนนะกะลาหามาม่วนนี่เนาะโอ้สตางค์แคนาดานี่สีอย่างนั้น
อ๋อ เฮ้ย ยังไม่ค่อยหันแถวสตางแคนาดาพุ่น
ไม่ใช่ถามเพื่อนมาได้ว่ามันเหมือนสตางค์มันเฮากอเนี่ย
อ๋อทักทาย
กูเล่นมาได้นะพี่เนอะไปจะว่าจ้างซ้อนนะโอ้
เจ้า
พี่ขอสตางค์เอ็มใจหรอกไหม
อู้เล่นมาได้ถ้าเฮาบ่เล่นมันก็จะมาม่วนนะกะไอ้เฮ้ย
กูเล่น ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
เจ้า
ครับอาจารย์ปีครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณไม่เรียกแคนาดานะครับ
แม่เลี้ยงแคนาดาขอบพระคุณนะเจ้า
ครับ อ๋อได้ครับ
ไอ้ยังอ่ะแก้ตาสูนี่มันดีเหรออย่างก็ได้เฮ้ย
หันแถวดาวอังคาร
สวัสดีทุกคนนะเจ้าเนอะ
ขอบพระคุณกับแม่เลี้ยงแคนาดาเปิดได้ปิ๊กมาแอวบ้านเก่าบ้านหลังออกจากประเทศไปทำการทำงานปิ๊กมาสงกรานต์มาถึงเชียงใหม่หันก็แม่เลี้ยงชื่ออย่างพอ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อราชอนอย่าเอาปอนฝากไว้ เปิ้นปานของขวัญปีใหม่ขอเฮอสุขยิ่งใหญ่ครับแม่เลี้ยงอรชร
แม่เลี้ยงอรชรจากแคนาดา
ครับ ขอน้ำบุญส่วนนี้จงมีโชคมีลาภมีอานุภาพและแข็งแรงบ่ถอยทอนจุกได้กับตายเป็นกรรมที่ปอนแม่เลี้ยงอรชรมีความอ่อนแอน ขอเฮอได้สุขทางสุข
อย่างซอบคิดว่าเป็นอื่น
ครับ
แม่เลี้ยงหลักตี้ใน ทางในอันนี้ใส่ชุดเมืองเต้นแบบอยู่ในเทค
ไป เตอร์ไปเอว ไปเตอร์ไปเอวจังหวัดเชียงราย
เอวเจียงไห้เปิ้นเอามาฝากจะยกมือกราบจะปานาน้ำใจ จะขอขอบคุณน้อนายแม่เลี้ยงวิไลเอามาปั่นฮือ พี่น้องดอยแม่สลองสวัสดีเจ้า
หันสาวดอยแม่สลองคนใดก็แน่มองว่าอย่างมาสวยวันนี้มาแอวกันตัว
สวัสดีเจ้า
ที่เป็นปีพญานาคคนใดทำบุญมากก็จะมีเงินหลาย
เจ้า อ๋อ
ดีบดีเงาต่อเส้นสายไฟ พดตั้งแต่เจียงไฮ้มาแถวเจียงใหม่แก้ว
เอามาถึงเพิ่นว่าจะมีบุญใหญ่ ก่อนไผ่จกสตางค์ทำบุญมาอุดหนุนละอันใดละก็ได้ ปีนี้ก็เห็นกำยังโซลูกหลานจำได้อีน้อง4,000จำป้อนานเข้ามากับอู้กำจ๋าจะบอกปีไว้
ห้าอย่างนี้เตอร์
อันนั้นนะไอ้เหย
วันเสาร์สวัสดี
ข้าพเจ้า เจือละเป็นถังละข้าเจ้าปีกำแม่กำบอละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ก็อย่างน่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอย่างเราก็จะเข้ามายุบเขาแน่นะเปิดมาเจ้ายุบกันเนอะไอ้ชาวชี อย่าเทแม่ลิงกูเนอะ เดี๋ยวก่อน ชูเพชรได้ยังกันแล้วเนี่ย โอ้ยใช้แว่นตาไปแหละหัวแพ้แสงแหละ
หัวแพ้แสงไม่ได้ใช้แว่นตา ไปก่อน
อ๋อ ทีน่าจะไม่หันยับอย่างสักอย่าง
เป็นวันนี้
อ้อนค่ะ
มันฮ้อนเลยนะ
เนี่ยไอ้เจ้าที่อู้กันดีๆก่อน
ไม่เอาอย่าง ครับครับ
เนี่ยสมัยโบราณความเชื่อนี่นะไม่ยิงกับว่าใจนั่งใกล้กันเปิ้นมาฮื้อจี้ฮื้อตำฮื้อวันกันเนอะ
ยี่ได้มาได้กัน
มาได้ถ้าไอ้จะไปลงไปตั้งเจ้าปีปูน
จำแค่มันมีที่เพิ่งเนี่ย
จะไปเปิ้งน้องไปได้ยังจะได้ไปส่งผีแม่ริมปุ้นเนอะ
โอ้กล้าผีแป้งกับน้องกัน
โอ้ แต่ผีเนี่ยบุญแมลงให้จะมีดนตรีโฟกซอง
อ๋อนี่ตั้งหลังพีกับแป้งนี่ก็เปิดกระส่งน้ำเหรอ
ส่งน้ำพระประจำวันเกิด
ส่งน้ำพระประจำวันเกิดไผ่เกิดวันอย่างเจอเนอครับวันติดปางถวายเนตรวันอังคารพระนอนวันจันทร์
เจ้า
วันจันทร์พระอย่างอ่ะพระตังลำพึง
ใจลำพึงวันศุกร์อย่าง
เอาเข้ากลางนะนะ เข้าว่าไปเลยนะ
เนี่ยไอ้เจ้านี้
เอ้ยวันศุกร์อุบาทพัด
ไอ้เกิดวันหยัง
ไอ้เกิดวันติดพุธ
มีไหมแม่
นี่ล่ะ
แม่น้อยติดพุธเกิดวันติดพุธเกิดอ๋อเจ็บท้องวันติดจะเกิดวันพุธ
เสียโอ๊ตได้สกัดไปเกิดวันเสาร์เห็น
อ๋อเอ็นดูอีแม่ค่ะโอ้ยสูงกับลืมอ่ะเกิดกับเกิดชักเดือ
อากาศเนี่ยได้มันเต็มบ้านเต็มเบื้องอยู่เนี่ยมาจะที่เขาต่อครับ
เอาให้ไหมเอาให้ไหมไอ้เฮ้ย
ครับผม
วันนี้เพื่อจะเอาซอถึง2 ทุ่มพวกกันเนอะ
ว้า ใช่ครับ จะขอยินดีกับสลีปีใหม่มวนดอกไม้ก็ยังมาหอมพี่น้องเอามาให้มาหอมสักการะปูจาจีดีสายแก้ววันนี้ละเป็นวันมงคล13 เมษายนสังขารล่องแล้วพี่น้องปากันมาแอวเมืองเชียงใหม่แก้วยินดียินบ้าน กาสนุกสนานสงกรานต์เชียงใหม่ตึงน้อยตึงใหญ่ได้มาร่วมกัน
สวัสดีค่ะ
อีพี่ลูกจากที่ไหนกัน
เอา
มายืนตั้งหน้าใส่สุดลายต้อแน่ ในกระเป๋าเอามาเปิดตั้งหลังละมาการมางานนักเปิดพอบอกแม่
ห้ามว่ามาที่ไหนต้องถามว่า where you come from
อ๋อ
พอเปิ้นว่าเป็นกับฝรั่งอังกฤษเปิ้นตึงจะปะอิดแล้วก็ได้เรียนเชิญเยี่ยมชมบารมีแก้วแก่สีก็จะยกฝากไว้
อันนี้มันมีบนเหนือวัดพระแก้วอยู่นะ
แน่ใจ ฮักอ่ะฮักเลยพี่เสือฮักก่อน
เอออย่าง คุณอย่างนี้
นั่นแหละ
ได้มาเอวได้มายวงยางมาหมดล้อมประกันพบนั้นมาสลับสันลง มากันก็มาเจาะมาจุกพอจะเต้นลำบุกจังซอจังจอย เอากันมาลวดลายลีลามาบอกตามต้อยอย่าลี่หีบหอยเรียบร้อยจืดจ้อยเอาแบบประเภท
สวัสดีทุกท่าน
ก็สวัสดีก็สวีดัสก็โหจักก็โหจักก็โหว่าไผ่เป็นไผ่พ่อกับคนเมืองพ่อกับคนไทยพ่อกับคนไทยพ่อกับคนจีนคนแขกคนพ่อ มากันหล บ้านหลายเมือง อย่ามารุ่งเรืองปีใหม่เมืองแน่นอน
ถ้าบ่มีปีใหม่เมืองนี้นักท่องเที่ยวก็บ่ฮู้จะไปผ่อเอาตี้ไหนเนาะ นักท่องเที่ยวเปิ้นยังมายอด จ้างซอมานั่งกลางทาง เปิ้นฮ้องก๋านซอแบบกับโบราณ กับสมัย